เมืองล้านนาท้องถิ่นดินแดนทางภาคเหนือมีตำนานมานานแสนนาน ทั้งในเรื่องภาษาศิลปะวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ และสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นก็คืออาหารของชาวเหนือ ข้าวซอยอาหารของคนเหนือที่หลายคนรู้จักกันดี
ข้าวซอยเนี่ย มันสื่อถึงวัฒนธรรมของคนเหนือก็คือว่า ทานกับข้าวกับครอบครัวทานอาหารกับครอบครัว
แต่ทำกินเองอาจเป็นเรื่องยากไปหน่อยเพราะมีส่วนผสมอยู่มากมาย
นับเครื่องเทศกับวัตถุดิบที่มาจากเกษตรเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ยนะครับก็คือพวกพืชพืชผักสมุนไพรเนี่ยเนาะรวมๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบสามครับ
และหากสามารถทำให้ปรุงกินเองที่บ้านได้ล่ะ
เขามีสูตรพื้นฐานที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการ
วันนี้ข้าวซอยสุดยอดของอร่อยของคนเมือง ที่ต้องปรุงอย่างพิถีพิถันจะถึงมือของคนกินได้อย่างไม่ยาก พวกเขาทำได้อย่างไรติดตามไปกับเราในรายการ The Delicious เมื่อเดินทางมาถึงเวียงพิงหรือนครพิงอันเป็นชื่อเดิมของเชียงใหม่ ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่คนจากหลายแห่งทั้งคนไทยและต่างประเทศต่างนิยมมาเยี่ยมเยือนกัน ความสวยงามของวัดวาอารามประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมามากกว่าเจ็ดร้อยปี วัฒนธรรมและผู้คนที่เป็นมิตร ธรรมชาติอันสวยงามทำให้เมืองเชียงใหม่กลายเป็นเมืองที่ติดอันดับเมืองน่าเที่ยวที่สุดแห่งหนึ่งของไทยและของโลกอีกด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของดินแดนล้านนา เรียกว่าใครมาเยือนถึงถิ่นแล้วไม่ได้ลิ้มลองอาหารพื้นเมืองก็คงถือว่ามาไม่ถึง ความโดดเด่นของอาหารที่นี่ล้วนมาจากวัฒนธรรมที่สั่งสมกันมาเป็นเวลานาน
ข้าวซอยบ่ใจข้าวซอย ข้าวซอยบ่ใจข้าวซอย ไปแอวเวียงพิง ไปแอวแม่ยิงคนขายข้าวซอย
ข้าวซอยอาหารจานด่วนที่ถือเป็น signature ของเมืองเชียงใหม่รวมไปถึงภาคเหนือหลายๆจังหวัดด้วย ด้วยรูปร่างหน้าตาที่เหมือนก๋วยเตี๋ยวแต่น้ำซุปกลับดูเหมือนแกงเผ็ดของภาคกลาง และต้องกินร่วมกับเครื่องเคียงเครื่องแนมทั้งหอมแดงผักดอง จึงจะได้รสชาติที่ครบเครื่องแบบล้านนาแท้ๆ แต่ที่จริงแล้วข้าวซอยกลับมีประวัติอันยาวนานและน่าสนใจมากกว่านั้น เชื่อกันว่า ข้าวซอย เดิมทีมีต้นกำเนิดมาจากชาวจีนฮ่อที่เป็นมุสลิม โดยข้าวซอยนั้นขายและบริโภคกันภายในกลุ่มจีนฮ่อ ที่มาลงหลักปักฐานที่เชียงใหม่เท่านั้น และหากจะกลับไปถามป้าอุ้ยแม่อุ้ยปู่ย่าตายายถึงข้าวซอยแบบดั้งเดิมนั้นแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกับข้าวซอยที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้เลย จากหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่าข้าวซอยแต่เดิมนั้นไม่ได้ใช้เส้นที่ทำจากแป้งสาลี หากแต่มันใช้เส้นที่ทำจากข้าวและราดด้วยเนื้อวัวบด ที่ผัดร่วมกับผักต่างๆและที่สำคัญมันไม่ได้ใช้น้ำกะทิแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน ในขณะที่อีกกระแสหนึ่งเชื่อกันว่าข้าวซอยน่าจะได้อิทธิพลมาจากอาหารของพม่าชื่อว่าอนโนเขาสเว ซึ่งหน้าตาของมันจะคล้ายกับข้าวซอยที่เราคุ้นเคยมากที่สุดแต่ไม่ได้ใส่เครื่องเทศมากเหมือนของไทยและเส้นก็ใช้เส้นจากแป้งสาลีเหมือนกัน ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนั้นเชื่อว่าข้าวซอยน่าจะมาจากคำว่าเขาสเว ซึ่งหมายถึงก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ โดยต้นกำเนิดของคำนี้เข้าใจว่าเป็นภาษาไทยใหญ่ที่อธิบายถึงการทำเส้นของคนสมัยก่อนนั่นเอง และการใช้กะทินั้นก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการนำเข้าวัฒนธรรมการกิน เพราะแต่ดั้งเดิมนั้นมะพร้าวแทบจะไม่เจริญงอกงามในพื้นที่ทางภาคเหนือเลย และเราก็จะเห็นว่าอาหารเหนือหลายๆอย่างไม่ได้ใส่กะทิเหมือนข้าวซอยที่เราคุ้นเคยกัน หากจะวิเคราะห์ลงไปจริงๆ ก็นับว่าข้าวซอยเป็นอาหารที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมร่วมของเหล่าชนชาติพันธุ์และมันก็วิวัฒนาการปรับเปลี่ยนรูปโฉมและรสชาติจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนจนทุกวันนี้
นับเครื่องเทศกับวัตถุดิบที่มาจากเกษตรเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ ก็คือพวกพืชพืชผักสมุนไพรเนี่ยเนาะ รวมๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบสาม ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดของข้าวซอยนั้นไม่ได้อยู่ที่เส้นหรือเนื้อสัตว์หรือน้ำกะทิ หากแต่อยู่ที่น้ำพริก และน้ำพริกข้าวซอยนั้นมีความแตกต่างจากน้ำพริกแกงทั่วไปของภาคกลาง และหากจะทำให้ได้รสชาติที่เป็นมาตรฐานตามต้นตำรับนั้นก็เป็นเรื่องยาก เพราะเครื่องปรุงของมันนี่เอง
คุณแม่เป็นคนทำก่อน แล้วทีเนี้ยก็คิดคิดคิดมา เมื่อก่อนของเราเนี่ยไม่ได้รสชาติแบบนี้ เพราะเนื่องจากว่าเราก็ทำตามเขาเรียกทำเขาเรียกทำตามเหมือนวัฒนธรรมอะครับ เหมือนถ้าวัฒนธรรมทำต่อๆกันมา
ความแตกต่างของรสชาติอาหาร แม้จะเป็นชนิดเดียวกัน แต่ก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละแห่งในเรื่องของน้ำมือและเทคนิคต่างๆ ขึ้นอยู่กับการปรุงของพ่อครัวและแม่ครัวแต่ละคนนั่นเอง
พอทำต่อๆกันมาปุ๊บเนี่ย พอมาถึงรุ่นผมเนี่ย ผมก็ลองว่า เอ๊ะ น้ำพริกของเรามันมันรู้สึกว่ามันจืดนะ จากที่เราไปลองทานของที่อื่นมา เราไปลองกินของที่อื่นมา น้ำพริกของเรามันดูแบบ เอ๊ะ เหมือนจะสู้ไม่ได้นะ เอางี้ไหม เดี๋ยวเราลองปรับดู ก็เลยปรับน้ำพริกข้าวซอยก่อน ปรับก่อนเลยครับ ปรับเลยว่าแยกออกมาทีละอันเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ต้องต้องย้อนกลับไปก่อนว่า คนสมัยก่อน <chuckles> สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ย เขาไม่มีการจดบันทึก เขาจะมีแค่ว่า อ่ะ ฉันจะใส่เท่านี้นะ มันจะถึงจะอร่อย ฉันจะใส่เท่านู้นนะ มันถึงจะอร่อย แต่มาพอมาถึงเราแล้วเนี่ย เรามีการจดบันทึกเพิ่มขึ้น สูตรมันค่อนข้างตรงนะครับ เราค่อนข้างที่จะแม่นยำ เราเลยได้น้ำพริกข้าวซอยอย่างทุกวันนี้มา
อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนัก เมื่อมาถึงเชียงใหม่แล้ว ได้กินข้าวซอยที่หลากหลาย ตามแต่เจ้าของสูตรแต่ละที่จะรังสรรค์มาให้เราได้ลิ้มลองกัน แต่ถ้าเราปรุงเองอาจจะดูยุ่งยากไปนิด แล้วหากว่ามันมีวิธีที่จะทำให้เราปรุงข้าวซอยไว้กินเองที่บ้านได้ทันทีล่ะ ก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบข้าวซอย